ไม่กดถึง โอเคครับผมผมวันนี้ผมก็จะมาแจกรหัส Roblox ตามคำสัญญานะครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับที่ผิดคำสัญญาไปถึงหนึ่งอาทิตย์นะครับ ก็ขอโทษทุกคนด้วยนะครับ ก็รหัสที่ผมจะแจกนะครับ ก็เป็นรหัสนี้เลยนะครับ ผมซื้อมาในราคา ห้าสิบ wallet นะครับผม ผมก็เอามาแจกให้ทุกคนนะครับ ใครคนไหนโชคดีก็ได้ไป รหัสนี้ก็ มีของไม่ค่อยมากครับ ก็มีดาบโซโลสองเล่มนะครับ มีเงินม่วงสองพันกว่า ร้านนี้ก็ไม่มีอะไรมากหรอกครับ ก็มีหมัดซุปใช่ไหม ก็ผมก็มีปัญหาเรื่องเน็ตนะครับ ก็ขอประทานอภัยด้วยนะครับ ถ้ามันกระตุกหรือแหลก แล้วก็สุ่มผล มาสุ่มผล เฮ้ย เมื่อกี้คนนั้นได้ผลโอเปะใช่ไหมโอเปะโอเปะมังกร มังกร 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 โอเปะใช่ไหม ใช่ ไอหมอ ไอหมอนี่ มันได้ผลโอเปะ ผมเห็น เฮ้นาย มาดูกัน เราได้ผลอะไร โอ้ น้ำแข็ง รหัสนี้ก็พิมพ์ไทยได้นะครับ รหัสนี้ก็พิมพ์ไทยได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ เราไม่เอา ก็สำหรับกติกานะครับ ผมก็ กติกาอะไรดีวะ ขอคิดแป๊บ อาแหลก แหลกไหม กิน กติกาก็กดไลค์คลิปนี้ให้ถึง ห้าสิบไลค์นะครับ แล้วผมจะแจกใต้คอมเมนต์นะครับ พร้อมปักหมุดให้ด้วย ก็ใครที่อยากได้นะครับ ก็กดไลค์แล้วรอ ห้าสิบไลค์ ห้าสิบไลค์ ผมก็จะเม้นรหัส แล้วก็ปักหมุดเอาไว้ ขอดิ ขอ ขอ ขอให้ชาย โอ้โห ยังมี ยังมีหน้าว่า มี มี แลก อะไรของมันเนี่ย โอเค ดูเหมือนไอ้หมอนี่มันจะพิมพ์ไทยไม่ได้ หรืออาจจะเป็นคนต่างชาติก็ไม่รู้ What you do I am blue ก็ตามนั้นนะครับผมก็รหัสนี้ก็ของแต่งตัวก็ไม่ได้มีไม่มีเลย ไม่ใช่ไม่ได้มี ก็รหัสนี้ก็ถือว่าสมควรสมราคา ก็เป็นรหัสที่ดีนะครับ มีดาบโซโลถึงสองเล่มด้วยกัน ใครที่ได้ไปก็ขอแสดงความยินดีล่วงหน้าด้วยนะครับ ก็อ่าจบคลิปเลยดีไหม ยังก่อนยังก่อน อยากได้ผลกับพวกมันมากๆเลย แต่ดูทรงแล้วเขาไม่น่าจะให้ ใช่ คนไทยเป็นคนใจร้าย คนใจร้าย จะแลกกันเฉย ก็รหัสนี้ก็จะแจกตาม ห้าสิบไลค์นะครับ ก็ถ้าอยากให้แจกอีกก็ขอถึงคลิปนี้ถึง สองร้อยไลค์นะครับ ผมก็จะแจกแบบนี้อีกนะครับ แจกอีกสองรหัสเลยนะครับ ก็อาจจะแจกก็ได้ หรือไม่แจกก็ได้ ถ้าผมไม่แจกผมก็เก็บไว้เล่น ไม่ก็เอาไปขาย ดูทรงแล้วคงจะ โอ้โห ตามติดชีวิตสองคนนี้ ดูทรงแล้วน่าจะแลกกันไม่ได้ โอ้โห น่าตลกจริง ไม่กล้าขอเลย โอ้โห แลกกันได้แล้ว เราแย่งไม่ทัน เสียดาย โห เน็ต เอาเข้าไปเน็ต โห โชว์ skill ใหญ่ ก็รหัสนี้ก็เล่น map เอ่อ King Peach ใช่ไหม ใช่ King Peach ก็เล่น map King Peach ด้วยนะครับ เวลสองร้อย ใช้ผลอะไรก็ไม่รู้ ผมลืมแล้ว ก็คลิปนี้ก็ จบเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ เอาไว้ต่อคลิปหน้า คลิปหน้าผมว่าผมจะเล่นเกม Free Fire นะ ถ้าใคร อยากดูก็ ติดตามผลงาน ได้ แต่ถ้าใครไม่อยากดูก็ ก็ งั้นแหละ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับ ก็เอาไว้เดี๋ยวผมก็จะแจกอีก ก็ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย